สวัสดีครับ พบกับผมครับเต ที ดี ซี ที่ดินบ้านสวนนะครับผมวันนี้พามาดูที่ดินหนึ่งร้อยสามสิบแปดตารางวานะครับผมบ้านแพ้วสมุทรสาครนะครับผม แปลงนี้นะครับอยู่ ใกล้ โรงเรียนสารศาสตร์เพียงห้ากิโลนะครับ ห่างจากถนนพระรามสอง สามกิโลนะครับผม เข้าซอยนิดนึงครับ พาไปดูหมุด แปลงแรกก่อนครับ แปลงนี้หน้ากว้างหนึ่งร้อยสิบหกเมตรนะครับผม หลักอ่าแปลงนี้นะครับ เพิ่งกำลังวัดมานะครับผมเพราะฉะนั้นเสาก็ จะอยู่ทุกต้นนะครับผม แปลงนี้สวยอยู่นะครับด้านหลังเป็นสวนมะพร้าวน้ำหอมนะครับของเพื่อนบ้านนะครับ แล้วก็ นี่คือเพื่อนบ้านเราหลังสีม่วงๆเนี่ยครับนี่ก็อีกหนึ่งหลังครับแล้วก็ด้านในนะครับไม่เปลี่ยวครับผม มีเพื่อนบ้าน ที่ดินเป็นที่ดินถมแล้วนะครับผม แปลงนี้ถ้า นับจาก โรงพยาบาลวิภารามนะครับ ก็จะ อยู่ที่ประมาณสี่กิโลได้นะครับผมอยู่ฝั่งตรงข้ามกันนะครับผมใกล้ทางโรงพยาบาลโรงเรียนนะครับสารศาสตร์แล้วก็ โรงพยาบาลบ้านแพ้วนะครับก็อยู่บริเวณเดียวกันนะครับใกล้มากครับผม ด้านหน้านี่เป็นถนน หินคุกนะครับผมกำลังจะทำการปรับท่อนะครับผม ลงท่อทุกหน้าแปลงนะครับผมแล้วก็ เป็นระบบน้ำเสียนะครับที่เราเดินไว้มีน้ำมีไฟมาครบแล้วนะครับผม เพียงแต่เดินมิเตอร์ขอบทำเรื่องเดินขอบมิเตอร์ครับนี่คือท่อน้ำท่อระบายน้ำนะครับที่ หน้าบ้านนะครับเราฝังให้นะครับพอเดินแนวนี้เสร็จนะครับเราก็จะทำการ ตัดถนนนะครับเทคอนกรีตนะครับผมถนนหน้ากว้างเจ็ดเมตรนะครับผม นี่คือฝั่งตรงข้ามนะครับ นี่คือเพื่อนบ้านเรานะครับ ถนนรถสวนได้สบายๆนะครับผมเจ็ดเมตรแปดเมตรนี่ก็โอเคครับผม มีเพื่อนบ้านมีน้องหมาเลยนะครับ นี่นะครับนี่คือมุมบนนะครับผม ตรงนี้นะครับเราเป็นบริเวณหมู่บ้านทำที่ดินจัดสรรก็จริงนะครับแต่ล้อมรอบนะครับจะเป็นสวนมะพร้าวน้ำหอมทั้งหมดเลยนะครับผม นี่คือเพื่อนบ้านอีกฝั่งหนึ่งนะครับผม เรื่องถนนนี้ไม่ต้องห่วงนะครับเพราะว่า ทางอบต.มีโครงการเดินท่อนำทิ้งมาถึงหน้าแปลงต่อจากเราเรียบร้อยแล้วครับ อีกไม่นานครับไม่เกินปีครับ ประมาณ หกเจ็ด เดือนนะครับ ก็ ทำการเบิกงบเพื่อจะทำ ถนนคอนกรีตนะครับผม น้องเห่าอะไรครับน้องเห่าอะไรครับเพื่อนบ้านครับผม มาเร็ว ด้านในนี้เป็นซอยตันนะครับ อ่าก็ไม่เชิงตันหรอกครับเป็นอีกแปลงของเพื่อนบ้านนะครับที่เขาเป็นชาวสวนครับปลูกมะพร้าวน้ำหอมไว้รอบเลยครับเห็นไหมครับ นะครับรอบเลยแล้วก็เป็นบ่อครับเลี้ยงปลาครับเพราะฉะนั้นซอยนี้จะเป็นซอยที่เงียบสงบนะครับเพราะว่า จะไม่มีวัยรุ่นแว้นหรือว่าอะไรเข้ามาในซอยนี้ครับเพราะว่ามันเป็นซอยตันนะครับเข้ามาก็เกมตำรวจนะครับผม แปลงนี้ถ้าทำบ้านนะครับก็จะได้ประมาณนี้ครับผมแล้วก็ที่จอดรถอีกสัก สามสี่ คันได้ครับผม ที่นี่ใกล้สาธารณประโยชน์ ทั่วไปเยอะมากนะครับเพราะว่า เราก็ไม่ได้ห่างจาก แหล่งชุมชนเท่าไหร่ครับผมประมาณ สองถึงสาม กิโลครับทั้งวัดทั้งโรงเรียนครบครับจบที่นี่ครับผม ทำเลนี้เป็นทำเลทองมากครับเพราะว่าล้อมรอบด้วย ไม่ว่าจะโรงเรียนโรงพยาบาลนะครับผมเซเว่นอีเลฟเว่นปั๊มน้ำมันก็ มีหน้าปากซอยแล้วครับผม เข้ามาถึงในบริเวณนี้ จากพระรามสองนะครับเพียงแค่สามกิโลเท่านั้นนะครับผม จากอ่าง่ายๆครับจากดูโฮมมหาชัยนะครับผมดูโฮมสมุทรสาครนะครับ ปักมาที่ดูโฮมก็ได้ครับ จากตรงนั้นนะครับประมาณสี่กิโลนะครับผมเพราะว่า บริเวณดูโฮมนะครับตรงข้ามจะเป็นโรงเรียนสารศาสตร์นะครับผม รถสวนกันได้สบายๆนะครับ <coughs> ท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ ติดต่อมาได้เลยครับเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ไว้ด้านล่างนะครับผม แปลงนี้ครับ เสนอราคาขายอยู่ที่ตารางวาละ เก้าพัน นะครับผม ต่อรองได้นะครับผม มาคุยกันก่อนครับผมถูกคอก็อีกราคาหนึ่งครับผม คุยกันได้ครับ แต่เปิดอยู่ที่ เก้าพัน ครับผมตารางวาละ เก้าพัน ก็ตกแปลงนี้ก็ตกอยู่ที่เอ่อล้านนิดๆครับ ถ้าท่านใดที่ซื้อที่แล้วอยากจะทำเรื่องปลูกบ้านต่อนะครับทางเราก็มีโครงการดันทุกเคสครับผม โครงการนี้เริ่มมาสักพักแล้วครับว่า ท่านที่ซื้อที่ก็อยากจะได้บ้านใช่ไหมครับ จึงทำเรื่องโคกันกับธนาคารนะครับทางผมให้เด็กๆโคกับธนาคารเพื่อที่จะแบบ อ่า ยื่นกู้ครับผม เอาที่ดินเข้าจำนองนะครับ แล้วก็ยื่นกู้ ตามจำนวนที่ลูกค้าต้องการครับแปลงนี้ถ้ายื่นกู้ก็ได้หลังสวยๆแบบนี้เลยครับ หลายหลังนะครับที่ในโครงการนี้ครับ ทางเราเป็นคนยื่นกู้ให้นะครับผม อ่า เราก็ทำเรื่องให้นิดหน่อยครับผมมีเดินค่าน้ำร้อนน้ำชาให้กันนิดหน่อยนะครับผมเราก็ จะได้วงเงินกู้ที่เกินราคาที่เราตั้งไว้อยู่แล้วครับผม เดี๋ยวถ้าไงเรื่องเกี่ยวกับการกู้นะครับมาคุยเข้าก็มาคุยกันอีกทีนะครับผมแต่ตอนนี้นะครับ อยากให้เข้ามาคุยกันก่อนครับเพราะว่าก็มีหลายท่านเข้ามาจองนะครับผม ก็รบกวน ให้เข้ามาดูก่อนได้นะครับผม ผมว่าแปลงนี้อาจจะอยู่ไม่นานนะครับผมก็เพราะว่าทำเลสวยมาก ในฐานะนักลงทุนอสังหานะครับผมก็ว่าแปลงนี้ดีครับผม อ่าและนี่ก็คือทางเข้าแปลงเรานะครับผม เรื่องถนนนี้บอกเลยครับไม่ต้องห่วงครับงบมาแล้วครับผมอบต.จัดการ เชื่อมต่อท่อระบบโครงข่ายท่อน้ำทิ้งของเรานะครับ ในโครงการแล้วก็ ออกไปยันท่อบำบัดด้านนอกแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องถนนนี้อีกไม่นานก็จะดำเนินการสร้างแล้วนะครับ เป็นถนนคอนกรีตนะครับผมอาจจะไม่ถึงกับลาดยางนะครับ นะครับไม่ถึงนาทีครับเราก็จะ ทะลุมา ถนน ซึ่งเป็นคอนกรีตแล้วนะครับ ตามนี้เลยครับเห็นไหมครับ บ้านหลังใหญ่นี้ก็อยู่ในโครงการเดียวกับ จัดสรรของเรานะครับผม แปลงนี้นะครับอ่าสองร้อยไม่อ่าร้อยเจ็ดสิบครับ ร้อยเจ็ดสิบตารางวานะครับผม ได้ใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะครับร้อยเจ็ดสิบตารางวา สองชั้นนะครับผม แปลงนี้ แปลงนี้มีเจ้าของแล้วนะครับอันนี้ผมให้ดูตัวอย่างเฉยๆครับว่าร้อยสามสิบแปดตารางวานะครับเราก็จะได้ ไม่น้อยจากนี้เลยนะครับผม นี่คือถนนทางเข้านะครับทางโครงการนะครับ จากถนนคอนกรีตนี้นะครับ <coughs> อีกไม่เกิน หนึ่งนาทีเช่นกันครับเราก็จะเข้าสู่ถนนลาดยางซึ่งเป็นเส้นสวนส้มบ้านแพ้วนะครับผม อ่านี่คือสิ้นสุดเขต เงียบสงบไหมครับแทบไม่มีรถสวนกันเลยใช่ไหมครับแต่มีบ้านเยอะมาก นี่คือถนนลาดยางแล้วนะครับ ที่จะไปทะลุวัดน่วมกานนท์นะครับผมแล้วก็ อบต.ชัยมงคลก็ได้นะครับผมแล้วก็พระรามสองครับเป็นถนน ถนนดำแล้วนะครับหรือถนนลาดยางนั่นเองครับ โอเคนะครับแปลงนี้เสนอราคาอยู่ที่ตารางวาละ เก้าพันนะครับผมราคาเข้ามาคุยกันก่อนได้ครับส่วนเรื่องยื่นกู้หรือว่าจะต่อเติมบ้านหรือจะยังไงนะครับเข้ามาคุยกันก่อนครับ ถ้า อ่าถูกใจหรืออะไรก็ค่อยว่ากันอีกทีนะครับผมเราดันทุกเคสครับจบทุกงานครับ เตรับจบครับผมสำหรับคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ